เจ้าเฮาคือทำแต่ก่อนกะนั่นแล้วคนแถวบ้านเอิญถูกทิ้งยอมรับความจริงไม่ได้ออกนอกใจเสียหลักแต่อย่ารักมากมายเสียหลักแต่อย่ารักมากมายไม่เคยหล่นหายแต่กายใจน้องเลยไม่เอ่ยความเจ็บเก่านี้สองน้ำที่ก็ช่วยลบได้เลยไม่รู้จะหาใครไม่เคยไม่รู้จะหาใครไม่เคยฟังคำเอ่ยลอยคำในใจใจมาไกลยังทำใจบ่ใจมาไกลยังทำใจบ่แต่พัดเธอจะจอดแต่นออายในเด้มันบ่เทดอกคำว่าอกหักมันบ่เทดอกคำว่าอกหักแล้วเป็นคนแค่ไม่ถึงกับทำร้าย รอยยิ้มคนถูกทิ้งบ่หวานยิ้มยังบ่ผ่านนอคนกำลังทำใจ ยานจะเพลอย้อนน้ำตาไหลยานอดบ่ได้ความจริงที่ทรมาน มองเห็นอายอันนั้นมีคนอื่นเจ็บก็อุบล
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้อยู่ที่หมู่บ้านห้วยหลวงจ้ะหมู่สิบสามตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่นอกสถานที่อีกแล้วค่ะ มื้อนี้มางานขอบคุณลูกค้าถึงบ้านเนาะ เป็นญาติพี่น้องไทยบ้านเดียวกันอีกแล้วค่ะ กับเซลล์ปีใหม่เด้อจ้ะมื้อนี้มีโอกาสได้มา เลี้ยงขอบคุณฮอดบ้านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายในรถคันใหม่ที่เพิ่นออกนำก็สิเป็นสองประตู วี ครอส สามจุดศูนย์ แซ สีส้มคันนี้จ้ะ อ่าจัดงานเลี้ยงขอบคุณฮอดบ้าน บริการหลังการขายบริการดีประทับใจเด้อค่ะ สนใจก็สอบถามปีใหม่ได้เลยค่ะ บริการก่อนขายหลังการขายบ่เคยทิ้งกันเด้อค่ะไทยพี่น้องบ้านเดียวกัน สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะสิพาทุกคนมารับชมบรรยากาศในการเลี้ยงขอบคุณลูกค้าถึงบ้านนำกันเด้อค่ะ อ่ามื้อนี้ก็
เสียใจละคน
อยู่บ้านเฮาอีกแล้วเด้อจ้าไปไปรับชมบรรยากาศภายในนำกัน
เสียใจละคนน้องบัว มาตัวใจว่าบุญอกหักเสียราคาทุน
นะคะ บรรยากาศ
มา
มื้อนี้ค่ะ บ้านแม่คำผลเมืองจวงค่ะ ไทยพี่น้องบ้านเดียวกันจ้า
โอ้ยน้อง
รถก็งามงาม
ไม่ได้บ่ได้บ่แน่
ขออนุญาตพากย์เสียง
ที่มันไป
พื้นบ้านเฮาเด้อจ้ามื้อนี้
แล้ว
ได้รับ การต้อนรับแบบอบอุ่นคักคักหลายหลายจ้ามื้อนี้ อ่า อ่า นี่จ้านี่คือแม่คำผลเมืองจวงของเฮาเจ้าภาพของเฮามื้อนี้จ้าใจดีดีมื้อนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจ้าอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลย อ่า จ้า อันนี้เป็นพ่อหลวงบ้านเฮาจ้าพ่อหลวงถ้ำจ้าได้เกียรติรับเชิญมาร่วมงานนำจ้าอ่าอันนี้พ่อใหญ่จ้าอันนี้พ่อใหญ่คำเพชรพ่อหลวงเก่าคือกันจ้า จ้าได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆเลยจ้า มื้อนี้กับข้าว มีต้มปลากะยำวุ้นเส้นจ้า น้ำบุญเจนบักไงนึง ให้พี่น้องบ้านเฮาจ้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ ยังไม่ได้ที่นะคะ ก็ยังทรงๆตัวอยู่ กินข้าวกลางวันกันอยู่เนาะ
ดีกว่านะเจ้าเนาะบอกบอกของต่อใดกับภาษาอีสานเหมือนบ้านน้องไม้เนาะขอบคุณนะเจ้างานแล้วบ่ได้มา เห็นว่าถามหานะคะ แนะนำตัวกันเนาะจื่อเอเพชรลดากาวิระนะคะ เป็นผู้จัดการอยู่อีซูซูเจียงไฮ้สาขาอำเภอเทิงเนาะดูแลทั้งฝั่งขายและฝั่งศูนย์ซ่อมบริการ มีอะไรอย่างติดต่อได้เลย ตลอดเวลาเลยเจ้า เป็นคนมักม่วน เป็นคนหัวม่วน แต่สุมาแต่เจ้าน้องกินนักล่ำน้องเป็นตับเดี๋ยวนี้ถามน้องๆพอเตอร์แต่ก่อนกินขนาดนั้นกะม่วนจะยะเสียประเดี๋ยวนี้น้องรักษาตัวอยู่ขออภัยด้วยเนอะเดี๋ยวเนี้ยเนี้ยเนี้ยเป็นตัวกินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวน้องจะเอาเขาปิ๊กเอาเขาเต็มที่เลยนะเจ้า ผู้การขับรถประเดี๋ยวนี้ขับเพื่อเขามาสองปีละขับพิตีพิตาขับไปเลยก็มีเจ้าผ่องกะหากบนรถเนาะเอาปิ๊กในนั้นนะเจ้าถามสภาพเนาะ ดีดีบอกไก่ ถ้าไก่กะนอนหลังรถหมดเลยเจ้าบ่มีใครปิ๊กสักคนเนาะรอสวง อ่าขอบคุณจะนักเนาะว่าตีเลือกใจบริการทีมงานเนาะแล้วก็ตั้งตั้งนี่นี่น้องไม้นี่ถ้าจะฮู้จักหมดเนาะจะได้ไผขายได้รถเนาะตักหาน้องปีใหม่บ้านเฮาได้เลยกู้ง่ายนะเจ้าเนาะเอาไปเช็คกับใกล้ตัวเนาะเงื่อนไขก็ง่ายๆบ้านเฮานะคะออกรถได้หมดมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าขอบคุณเนอะขอบคุณที่น้องเขาได้มาแอลมาเยี่ยมหานะจ๊ะแล้วก็โอกาสต่อไปเรื่อยๆเนาะออกรถมีการนึกถึงน้องปีใหม่เนอะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะร้องเพลงก็ได้แต่น้องปากนักปากนักนี่ทีหนึ่งเลยแต่ร้องเพลงแต่วงแตกแน่พอแล้ว
ผู้จัดการกล่าวเปิดงานเรียบร้อยด้วยจ้าอืม พอสิมาแล้วข้าวแขก
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานน้องปีใหม่อีซูซุนะครับ วันนี้ก็ได้นำทีมงานนะครับมาเลี้ยงฉลองคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่อำเภอเทิงหรือว่าจะมาที่บ้านเทิงหลวงก็ได้นะครับ ในน้องใหม่อีซูซุนะครับต่อสาขาเทิงนะครับ รายการนะครับที่พวกเราได้รับสนับสนุนนะครับเพื่อ เป็นการต้อนรับนะครับกับทีมงานของพนักงานจากอีซูซุสาขาเทิงนะครับก็ได้ รับความยินดีนะครับและเวลาเราไปออกรถนะครับก็ติดต่อง่ายสะดวกสบายนะครับเป็นการเชมหรือว่าเป็นการติดต่อ ทีมงานบริการ มีหลายอย่างนะครับติดต่อได้ที่ทีมงานของอีซูซุนะครับขอเชิญท่านทางบรมคำเพชรนะครับ กล่าว ให้น้องนิดหนึ่งครับ
ก็
มื้อนี้มีพ่อหลวงไง
ขอขอบคุณนะครับ
เลยเป็นการเป็นงานทายอยู่ทายอยู่
ทางบริษัท อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง
อ่า พ่อหลวงคำเพชรโสภาภักดีจ้า
และก็ ทาง น้องไม้นะครับก็ซึ่งเป็นหลานสาวนะครับน้องไม้
จ้า จ้า
นะครับก็เป็นหลานสาว ทางทางผมนำนะครับ แต่ก็
มีหยังกระโทรหาน้องไม้โลด
ซึ่ง วันนี้นะครับ ทางบริษัท
พูด
อีซูซุสาขาเทิงนะครับเพิ่น มาเยี่ยมเยียนลูกค้านะครับ เพิ่นมาเยี่ยมเยียนลูกค้านะครับก็ ก็มีหลายท่านอยู่นะครับ
เดี๋ยวสิทยอยเรื่องเรื่อยๆจ้า
ลูกค้าบ้านเฮานะครับที่
ตามคิว
ออกรถมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็หลายคันอยู่นะครับที่ไปออกอยู่ทาง บริษัทอีซูซุสาขาเทิงเนี่ยนะครับ ก็เห็นหลายคันอยู่ก็ประมาณสีเดียวกันนี่แหละ สามสี่คัน
สีเดียวกันนี่สี่ขั้น
นะครับ
สีเดียวกันเด้จ้ะแต่ถ้าสีอื่นก็หลายขั้นอยู่จ้ะ
ประมาณนั้น นะครับก็ขอบคุณทางบริษัทนะครับ เรื่องรถนะ ทางผู้จัดการเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้อยากได้รถใหม่เนี่ยโอ้อยากได้ทุกคนแหละครับแต่มันบ่มีเงินเดือด
<laughs> โปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทจ้ะเออเอาไปผ่อนเอา
เอาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณจ้า <laughs> ฮะ เขาไปส่งได้อยู่ได้ขับมาส่งหอดบ้าน <laughs> ข้างหวดน้องไม้ก็ว่าบุญอยู่เด้ <laughs> แม่นน้องไม้น้องไม้ส่งหลายหลายทั้งข้างหวดเสียขาวเสียดำ แม่นจ้า <laughs> แม่นให้กินอยู่ซุมื้อจ้าแม่ใหญ่ ต้องให้ยายเปิดเพลงก่อน <laughs> ต้องให้ต้องให้ต้องให้ยายเปิดเปิด เปิดก่อน เออ
นาลุงแจ้งพอพุ่มภูตื่นเช้าตรู่รีบออก
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับงานขอบคุณลูกค้าถึงบ้าน
เล่งหุด ไปเฮ็ดนาเรียกนำฟ้า
เดี๋ยวเจอกันอี พีหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวไปเก็บป้ายก่อน
ฟ้า นำฝน
บ๊ายบาย